ปวดหัว ปวดหัวกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ <laughs> อืมกูจะเชียร์ยังไงดีนะ <laughs> เชียร์ไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยปวดหัว <laughs> อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ คืออินฟลูเอนเซอร์นะคะอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าประชาชนโดยทั่วไปอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็นะคะใช้พื้นที่ที่เรามีนะคะโซเชียลมีเดียที่เราเป็นเจ้าของช่องนะคะ call out บอกกล่าว แล้วก็แจ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะระเวทระวังภัยให้กับประเทศชาติและก็สังคม กระบอกเสียงแบบนี้เนี่ยมันจะมีคุณภาพมากนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าให้เกิดเรื่อง เกิดเรื่องอะไรเกิดเรื่องคอร์รัปทุจริตคอร์รัปชันนั่นนี่หรือเกิดเรื่องในการใช้อำนาจในทางที่ผิด เพราะถ้าเกิดมีอะไรเกิดเรื่องแล้วเนี่ยนะคะ การเข้าคุกไปเนี่ยแล้วก็คุกหนึ่งปีไม่รู้อยู่ถึงหนึ่งปีหรือเปล่า แต่ความเสียหายต่อประเทศชาติมันเยอะมากนึกออกใช่ไหมคะ อย่างเช่นกรณีของคุกหนึ่งปีที่เข้าไปคุกในเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้มีญาติไปเยี่ยมอ่ะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาคุกหนึ่งปี อยู่สามเดือนหกเดือนไม่รู้ออกมาหรือยัง แต่ขณะเดียวกันนะคะ ความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นมหาศาลเลยสามคดีที่คุกหนึ่งปีนั้นเนี่ยนะคะ จริงๆแปดปี ลดโทษออกไปเหลือเหลือเหลือหนึ่งปี เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่แต่ความเสียหายล่ะ ความเสียหายนั้นมันคือภาษีประชาชน ความเสียหายนั้นมันคือยาค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาตับไตค่าในการสร้างเหมืองฝายเขื่อนอ่างและโรงพยาบาลพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นนั่นคือภาษีประชาชน ไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่เขาที่เขาเนี่ยนะคะเอามาเนี่ยเอาไว้กับที่สังคมไทยเขาไปกิดไปเกาะไปกินไปกัดไปก่อนสังคมประเทศชาติบ้านเมืองของเรา แล้วเขาจึงรวยขึ้นไป ดังนั้นเรื่องเหล่านี้ดิฉันจึงให้ความสำคัญอย่างมาก นะคะดิฉันไม่ได้พูดถึงคณะรัฐบาลชุดนี้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ไปทันแสดงความรู้ความสามารถอะไร แต่ว่าดิฉันพูดถึงว่าการเข้าคุกเมื่อวานนี้แล้วมีคนเนี่ยพยายามในการที่จะมาก่อวอร์ดบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปออกทีวีออกทีวีบอกว่านี่เป็นประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่นอุ้ยอันนี้เป็นเป็นสุภาพบุรุษอย่างนั้นอย่างนี้สุภาพบุรุษบ้านพ่อมึงสิ สุภาพบุรุษบ้านพ่อมึงสิโดนจับได้คาหนังคาเขา ถ้าเราจะสงสารเพราะเขาเป็นพ่อคุณ ถ้าเราจะสงสารเพราะว่าเขาเป็นญาติคุณ ถ้าเราจะสงสารเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนคุณ คุณมีสิทธิ์สงสารได้แต่คุณไม่ต้องพูดออกสาธารณะ เพราะเวลาคุณพูดออกสาธารณะ มันจะไปขัดกับหลักกฎหมาย แล้วก็ขัดกับตุลาการที่เขาพิพากษาไปแล้ว ถ้าคุณไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้รายละเอียด คุณจะไปนั่งเห็นใจโดยการพูดออกสาธารณะ เพราะว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วพูดออกสาธารณะไม่ถูกต้อง เพราะมันจะทำให้ประชาชนเด็กและเยาวชนเข้าใจผิดคิดว่าประเทศนี้ใช้เส้นทุกอย่างก็จะจบ และประเทศนี้เนี่ยสามารถต่อเส้นต่อสายกับอำนาจรัฐบาลใหม่ได้ ทุกอย่างก็จะจบ มันจะทำให้เรื่องเนี่ยมันไม่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคดีใดก็ตามแต่ที่ศาลเขาพิพากษาแล้วเนี่ยเราจะต้องบังคับคดีเป็นไปตามนั้น ถ้าเราเนี่ยเป็นคนถืออำนาจรัฐธิปัตย์สูงสุดหรือว่าต่ำสุดหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ปรากฏว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการนะคะบังคับบังเหียนให้เป็นไปตามคำพิพากษาของตุลาการคำพิพากษาของศาลเสือกยังพากันไปเถียงศาลอีก นักวิชาการบางคนเสือกเถียงศาล ทั้งทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่ศาลตัวเองก็ไม่ใช่ผู้พิพากษาเสือกไปนั่งเถียงศาล ถ้าเกิดมึงเนี่ยอยากจะเป็นคนที่พิพากษามึงก็ไปสอบให้เป็นผู้พิพากษาสิ มึงจะมานั่งสอบเป็นทนายอยู่ทำไมล่ะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่เมื่อคุณเป็นทนายคุณคือทนายแต่คุณไม่ใช่ผู้พิพากษาเมื่อเขาตัดสินใจแล้วเมื่อเขาตัดสินแล้ว ใช่ไหมเราก็จะต้องยังไงเราก็จะต้องมีการบริหารจัดการให้เป็นดังนั้นเข้าใจไหมแล้วก็บังคับบังเหียนบังคับบัญชาให้เรื่องเนี่ยมันประสบความสำเร็จเพื่อที่จะให้อำนาจรัฐธิปัตย์นั้นมันศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดเราเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่มามีอำนาจแต่เราใช้อำนาจในทางที่เป็นแบ่งพรรคไปให้พรรคให้พวกมันก็จะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็ผิดกฎหมายอาญาแล้วก็ผิดกฎหมายตามระเบียบราชการแผ่นดินและผิดจริยธรรมอย่างขั้นรุนร้ายแรง เอาล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดเป็นวรรคเป็นเวรนี่เพื่ออะไรวะกูก็พูดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตกผลึกทางความคิดว่าเฮ้ยไอ้เรื่องเห็นใจโคตรพ่อโคตรแม่ใครอีกเรื่องนึงเราไม่ใช่ว่าจะนั่งซ้ำเติมหรอกแต่คุณต้องรู้ว่า น้ำตาหยดแมะแมะแมะนั่นน่ะ แต่ประชาชนจำนวนเท่าไหร่คุณรู้ไหมคะคุณนายพินคุณนายพินรู้ไหม โคตรพ่อคุณจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจะอลังการงานสร้างอะไรของคุณก็ตามแต่จะเป็นสุภาพบุรุษเป็นนายกรัฐมนตรีในดวงใจอะไรของพวกคุณก็ตามแต่แต่คุณจงรู้ไว้ว่า นักข่าวช่องสิบเอ็ดคนหนึ่งที่พ่อของเขาโดนตุยบุยตัดตุยไปเขาโดนเขาโดนฆ่าตัดตอนไปตอนเหตุการณ์นโยบาย ยาเสพติดสมัยพ่อคุณเป็นนายกรัฐมนตรี นักข่าวช่องสิบเอ็ดคนนั้นเขาก็สูญเสียพ่อเหมือนกันและพ่อเขาไม่ได้เป็นคนอยู่ในขบวนการเขาเป็นพ่อของนักข่าว แต่ปรากฏว่ามีขบวนการตัดตุนตัดตอนจากนั้นปุ๊บนักข่าวคนนั้นกำลังแบกกล้องอยู่ฉันเห็นกับตาเลยเขาแบกกล้องอยู่แล้วเขาก็ถ่ายพ่อคุณน่ะถ่ายนายกทักษิณอยู่ ท่านนายกครับเขาก็ถ่ายถูกเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่แล้วเขาก็ร้องไห้ไปด้วยฉันเห็นกับตาเลยเขาร้องไห้ไปด้วยเขาก็ถ่ายไปด้วยร้องไห้ไปด้วยเขาถ่ายไปด้วยด้วยความที่เขาเป็นช่างภาพเป็นนักข่าวช่องสิบเอ็ดด้วยแต่เขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์มีเสียงแม้แต่จะแกมจะไอออกไปว่า นโยบายฆ่าตัดตอนนั้นได้ฆ่าพ่อผมตายพ่อผมไม่ใช่คนค้ายาเสพติดนะครับ นั่นคือพ่อของนักข่าวคนหนึ่งซึ่งเสียชีวิตไป มันมันมันแจ้งเตือนอะไรฉันสักอย่างหนึ่ง นั่นคือเขาเสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ของนโยบายตัดตุย จากนโยบายตัดตุย จากนโยจากนโยบายตัดตอน นั่นคือคนนั่นคือหนึ่งในจำนวน สามพัน ศพเพราะฉะนั้นพ่อของคุณจะวิเศษมาจากไหนจะเป็นหนึ่งในใจของผู้คุณแค่ไหนก็ตามแต่จงรู้ไว้ว่าพ่อของคนอื่น เขาก็เป็นหนึ่งในใจของลูกหลานเขาก็เหมือนกันและไม่พ่อคุณมันมีหนึ่งเดียวแต่พ่อคนอื่นเขา สามพัน กว่าศพ ข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนข้อที่สองนโยบายเรื่องปราบกลือเซะและตากใบของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานี ในวันที่ฉันเป็นนักข่าวทำไมฉันต้องมี inner ขนาดนี้เพราะฉันรู้ดีว่านโยบายในการปราบ พี่น้องประชาชนที่ที่ ที่กลือเซะและก็ตากใบ มันออกมาจากพ่อคุณและนโยบายนั้นแหละเป็นนโยบายที่ผิดพลาดในการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และวันนั้นมีการกราดยิงเข้าไปในสถานที่มัสยิดแล้วมีคนแก่คนเฒ่าเยอะแยะมากมายที่ละหมาดอยู่ในมัสยิด นั่นเขาเป็นปู่เป็นทวดเป็นคุณพ่อเป็นคุณตาของลูกหลานจำนวนภาคใต้หลายคนหลายชีวิต นั่นเขาก็เป็นพ่อเป็นตาเป็นปู่ ของเด็กๆเยาวชนเยอะแยะมากมายเหมือนกัน แต่เขาต้องตุยไปจากนโยบายอันอำมหิตของพ่อมึง และปัจจุบันแล้วยังไงต่อไอ้คนที่เป็นผู้บัญชาการ ซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อคุณ และเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ตากใบกลือเซะปรากฏว่าเป็นไงเป็นสสพรรคเพื่อไทย แล้วเป็นยังไงพอถึงเวลาจะต้องขึ้นศาลปรากฏหนีคดีไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้และปัจจุบันนี้เขาอาจจะนั่งฟังฉันอยู่ก็ได้ ตอนนี้เขาหนีคดีไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วการหนีคดีหนีในตอนที่น้องสาวมึงอะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หนีในยุคที่น้องมึงอะเป็นนายกรัฐมนตรีและ เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วเขาเป็นใครเขาเป็นผู้ต้องหาที่เป็นสสพรรคเพื่อไทยฉันพูดได้อย่างเต็มปาก เพราะอะไรมันเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นความจริง เพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามแต่ อย่างไรก็ตามแต่ มันเป็นความจริงไงเมื่อมันเป็นความจริง แล้วเราจะกลายเปลี่ยนความจริงให้มันเป็นอะไร ดังนั้นคุณจะเทิดทูนโคตรพ่อโคตรแม่ของคุณอย่างไรก็ตามแต่แต่พ่อแม่ของคุณไม่ใช่พ่อแม่ของประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคน พ่อแม่ของคุณไม่ใช่พ่อแม่ของคนที่ตุยไปสามสิบสามพันศพพ่อแม่ของคุณไม่ใช่พ่อแม่ของทหารที่ตุยไปจากเหตุการณ์บ้านจากเหตุการณ์ไทยกัมพูชาทั้งหมดรวมสามสิบศพและประชาชนกับทหารรวมกันสามสิบศพไม่ใช่ เพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้ว่า เวลาเราจะแสดงออกอะไรต่างๆอันที่หนึ่งเราจะต้องแสดงออกโดยยอมรับผิดและก็ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมให้ได้เสียก่อนถ้าคุณเอา ดี เอ็น เอ พ่อของคุณมานั่งดราม่าเสร็จแล้วไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมและปรากฏไปปลุกปั่นประชาชนขึ้นมาอีกเหมือนกับการไปให้ท้ายบรรดาพวกหัวโจกเสื้อแดงที่มันเคยทำเรื่องเผาบ้านเผาเมือง เดี๋ยวนี้มันไป มันไปขายแกงแล้วแต่ถ้าเกิดไปปลุกปั่นให้เงินให้ทองให้กองให้กายให้สปอนเซอร์ไอ้พวกนั้นมาปลุกระดมประชาชนอีกมันก็ไม่จบ มันก็ไม่จบ นะคะ ส่วนใครที่บอกว่าทักษิณแซ่อวยโดนกลั่นแกล้งนั้นอ๋อ ถ้าเราอยู่ในอยู่ในรูขี้ควายเราก็จะจงอยู่ในรูขี้ควายนั้นแล้วก็ค่อยตุยไป ค่อยๆหายใจค่อยๆตุยค่อยๆแก่แล้วก็ตุยไปเพราะว่าขยะสังคมอย่างคนอย่างพวกคุณเนี่ย นะไม่มีความคิดไม่ว่าจะเป็นสิบปียี่สิบปีไม่มีความคิดในการที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแต่ปรากฏไปจมปลักมึงจงจมปลักอยู่กับการดูแลโคตรพ่อโคตรแม่ของคุณที่เป็นพ่อแม่ของคุณจริงๆไม่ต้องไปจมปลักแบกพ่อแม่ของคนอื่น ที่เขาคอร์รัปชันประเทศชาติเพื่อไปบรรลุบำรุงครอบครัวของเขาและพรรคพวกของเขาจำใส่กะโหลกหนาของพวกมึงไว้ และจำไว้การที่เขาคอร์รัปชันนั้นเนี่ยเขาคอร์รัปชันงบประมาณแผ่นดินที่พวกมึงสมควรในการที่จะเอาไปให้กับบ้านวัดโรงเรียนของพวกมึงเองงบประมาณแผ่นดินที่ควรจะพัฒนาค่าตับค่าไตของพวกมึงแท้ๆงบประมาณแผ่นดินที่ควรจะต้องให้ค่าหยกค่ายารักษาพวกมึงและขณะเดียวกันงบประมาณแผ่นดินที่ควรจะให้การศึกษาดีๆแก่พวกมึงและลูกหลานของพวกมึงจำใส่กะโหลกหนาพวกมึงไว้ โอเคนะคะทุกคน